จอน้องหมา น้องหมาน่ารักมาก น้องหมาที่สวนพฤกษศาสตร์ระยอง หน้าตาดี มีผิวพรรณคล้ายๆชิวาว่าผสมชเนาเซอร์ <laughs> ชิวาว่าผสมชเนาเซอร์ แล้วพอดีมีอาหารของน้องมิวมิวมิวก็เลยแบ่งให้1กล่อง ไม่สิ2กล่องแล้วด้วย <laughs> อู้ดูเลีย อ่ะ โอ้อร่อยอร่อยอร่อยจังเลย เมื่อกี้ได้ไส้กรอกเซเว่นไปหนึ่งถุง โอ้ถ้าใครมาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์แล้วเจอน้องหมาดำนะคะหิ้วอาหารมาเผื่อด้วยนะ <laughs> น่ารักจังเลยโอ้ยอย่ากัดมืออย่ากัดมือโอ้ยกินเรียบร้อยด้วยอ่ะ
เอาน้ำมาให้กินด้วย เอาน้ำมาเท
อ๋อกินน้ำด้วยกินน้ำด้วย
เออ
รอแป๊บรอแป๊บ
เอาน้ำมา
โอ้ยรอแป๊บรอแป๊บอ่ะ แล้วขอน้ำหน่อยน้ำด่วนด่วน น้ำเขาบอกน้ำ
ดำ อันนี้ไหม อันนี้ใคร อันนี้ใคร มานี้
นี่นะทุกคน น้องหมาหิวน้ำ
ให้อาหารก็ต้องให้น้ำด้วย
เรายังมีทุเรียนอีกนะ กินน้ำกินน้ำ เออนั่นไม่ใช่ละ
อิ่มแล้วมอมแมมอิ่มแล้ว
ดูท้องนี่ พุงมันหน่อย
<laughs>
จบภารกิจสำหรับการมาเที่ยว
อันนี้
สวนพฤกษศาสตร์ระยองนะคะ
พอแล้วนะเอาทิ้งแล้วนะมอมแมม
รู้สึกแฮปปี้สุดก็ตอนที่เอาให้น้องหมาที่นี่กินข้าวแล้วก็กินน้ำ ไปละหน่อยสิ